จริงๆแล้วถ้าคำถามนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับทีเดียว แต่ผมคิดว่าอย่างนี้ครับ ถ้าจะเริ่ม เอ ไอ เนี่ยผมว่าต้องผสมผสานนะครับ อันแรกเลยคือ Top Down Top Down เนี่ยในผู้บริหารเนี่ยก็ต้องกำหนดแนวทาง กำหนดทิศทางกำหนด direction นะครับกำหนดเรียกว่า North Star หรือว่าทิศทางที่บริษัทจะไปให้ชัดเจน อันนี้อาจจะเรียกว่า Top Down ได้ แต่จริงๆแล้วมันคือความชัดเจนนะครับขององค์กรนะที่จะไปต่อในเรื่อง เอ ไอ แบบไหนอย่างไร ไปแก้ปัญหาไปสร้างธุรกิจอย่างไร เรื่องที่ สอง คือ bottom up bottom up เนี่ยก็ต้องเปิดโอกาสนะครับให้พนักงานทุกคนเนี่ยมีโอกาสทดลองนะครับเพราะบางครั้งเนี่ย เอ ไอ มันเป็นเรื่องใหม่ การเอา เอ ไอ มาใช้ก็เป็นเรื่องใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งเปิดโอกาสนะครับให้มีการทดลองนะครับเป็น bottom up ได้ลองกันดูว่าผลลัพธ์ดีไม่ดีอย่างไร แล้วก็มาปรับจูนกัน ผมว่านั่นคือเป็นเรื่องของ bottom up อ่าขั้นที่ สาม เลยเนี่ยผมคิดว่ามันคือการผสมผสานนะครับทั้ง top line และ bottom up ความหมายคือว่าหลังจากทดลองไปแล้ว ได้ผลลัพธ์มาแล้ว เราจะขับเคลื่อน เอ ไอ อย่างไรนะครับให้ไปสู่ปลายทาง แล้วก็ให้มีผลกับธุรกิจจริง ๆ เพราะฉะนั้น bottom up จะมาผสมกับ top down แล้วก็สร้างกระบวนการขับเคลื่อนในโครงการที่มีเพื่อไปให้ถึงปลายทางให้เกิดประโยชน์ในธุรกิจอย่างจริง ๆ ครับ